สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปนี้คลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะไม่การันตีนะคะว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ รอบที่ผ่านมา ได้อยู่นะ ได้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ได้สี่มั้ง จำบทได้แล้วได้ อืม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างนะคะทุกคน นี่นะ นะครับ นี่ สองหนึ่งสองห้าสองแปดนะคะ เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด วันนี้มีแต่ไปไปตัวเด่นทั้งเลยนะทุกคนบอกเลยลาวพัฒนาวันนี้นะ ถ้าออกจากนอกจากนี้ก็ ตัวใครตัวมัน วันนี้ได้ตรงกับตัวเด่นเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไม ใครอะไรมาเนาะ อ้าวแบตจะหมดแล้วเหรอเนี่ยไปเลย นี่นะคะทุกคนแป๊บนึง นะคะ เบิ้ลนี่นะคือเบิ้ลนะ นี่นะทุกคน วันพุธคือเด่นหนึ่งกับเก้าค่ะ นี่มีอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ นะครับ นี่ อืม ประมาณนี้นะทุกคนลาวพัฒนานะคะ ชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงหนึ่งสองเจ็ดไหมทุกคน มันเยอะแล้วไหม อืมแต่นี่นี่คนนี้นี่ เติมหนึ่งสองเจ็ดไปหน่อย ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะคะประมาณนี้นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ